สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับผม อ่าสวนใหม่นะครับ อันนี้ลงไปหกสิบกว่าต้นนะครับผมอันนี้ลงเสร็จแล้วนะครับวันก่อนที่ให้ดูเมื่อสามวันที่แล้วนะครับก็คือเข้ามาปรับพื้นที่นะครับผมแล้วก็เมื่อวานกับวันนี้นะครับเดินระบบน้ำ เดินระบบน้ำแล้วก็ปลูกต้นนะเมื่อวานปลูกต้นเสร็จหมดเลยนะครับผมก็ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยต้นขาดน้ำนะครับเราเดินเรายังเดินน้ำไม่ครบนะครับ ก็มีอาการใบไหม้นะครับจากความร้อนนะครับนี่ทุกคน ใบไหม้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังยังไม่ถือว่าร้ายแรงนะครับไม่เป็นอะไรนะครับบางต้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังปกติดีนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าหมดเลยนะครับผมเป็นต้นกล้าหมดเลยเดี๋ยวก็ยังมีอีกต้นนี้ก็คือเป็นต้นเสียบยอดนะครับผมสองต้นนี่เสียบยอด นะครับเสียบยอดสองต้นที่เราปลูกไปนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นกล้าหมดเลยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงประมาณนี่ครับ เนี่ยเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะครับไอ้ต้นมันแข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็จะเอายอดมันเนี่ยมาเสียบตรงที่ปลูกเลยก็คือนี่ผมเร่งปลูกลงไปก่อนนะเพื่อให้รากมันเดินอยู่กับดินเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอทีหลังเราสามารถเอายอดมาเสียบนะครับผมทีนี้ต้นจะโตเร็วมากเหมือนกันนะครับพอเรายอดมาเสียบแล้วเนี่ยทำไมเราถึงปลูกต้นกล้าไปแล้วทำไมถึงเอายอดมาเสียบเพราะว่า เราจะได้ใบเนี่ยที่ที่แก่ค่อนข้างเร็วนะครับผมมันจะรสชาติกินจะดีกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งต้มตั้งกินใบนะครับผมสามารถได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นยอดแก่นะครับอันนี้นะครับเราก็ปลูกทั้งหมดอันนี้ผมระยะห่างผมปลูกสามคูณสามนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับแล้วก็นู้นจะมีสวนหลังบ้านนะครับผม อันนี้จะเป็นหนึ่งสวนเหมือนกันนะครับที่อยู่หลังโม่ลงโม่เลยอยู่หน้านั้นนะครับแล้วก็ดันล่างๆนะครับผมก็มาปลูกตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับผม ห้วยสูบน้ำขึ้นมานะครับผมเพื่อมาลดข้างบนนี้นะครับอันนี้พื้นที่ดินสวยมากนะครับพอโดนน้ำปุ๊บแฉะหน่อยๆนะครับ ซึ่งต้นของเราชอบอยู่แล้วนะครับผมมีน้ำนะครับ นี่ทุกคนโดนแดดสองวันนะครับใบแก่ก็เลยไหมทุกคน ใบเริ่มแข็งขึ้นนะครับ คือถ้าใบไม่ไหม้นะครับโดนแดดเต็มๆเนี่ยถ้าใบไม่ไหม้ก็คือใบก็จะแก่ขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใบไม่แก่ขึ้นนะครับใบจะไหม้นะครับผม นี่เห็นไหมเหมือนที่ผมเด็ดทิ้งไปนะใบมันไหม้นะครับนี่นี่นี่แบบนี้มันร้อนร้อนจ๋าเกินไปนะครับผมร้อนแล้วก็ขาดน้ำนะครับมันก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ความร้อนแล้วก็ขาดน้ำนะครับนี่ยังมีอยู่เลย เนี่ย เซลล์เซลล์ใบมันตายนะครับพอเซลล์ใบตายแล้วเนี่ยพอโดนความร้อนจ๋าๆก็เซลล์ตัวที่ตายตรงนั้นนะครับผมจะไหม้เลยครับจะไหม้เป็นแบบตัวสีเขียวมันกลายเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับมันจะไหม้นี่นี่นี่ อันนี้คือ ถามว่ามันจะมีผลเสียอะไรไหมมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับผมแค่มันไม่สวยจากใบเท่านั้นเองแค่เซลล์มันตายนะครับผมต้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใบ เซลล์ของใบตายแค่นั้นเองนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตสวนใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมลงไม่ได้ลงคลิปมา สามสี่ วันแล้วนะครับก็เลยว่ามาถ่ายเพื่อนๆดูวันนี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตไปเลยนะครับผมสวนใหม่ของเรานะครับผม อีก เจ็ดแปด เดือนเดี๋ยวเรามาเก็บใบกันนะครับผมสวนนี้นะครับก็เดี๋ยวเวลาเอาเอายอดมาเสียบที่ต้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปอัปเดตดูนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรู้อะไรนะครับผมเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับการปลูกการดูแลอะไรยังไงนะครับใครอยากรู้ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำคลิป นะครับ ก็ตอนนี้ผม ผมได้ทำคลิปสอนไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับส่วนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนึกไม่ได้นะครับว่าเออจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมบางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าใครอยากผมทำคลิปแบบไหนก็ บอกมาได้เลยนะครับผมพร้อมจะทำคลิปแนะนำสอนให้ได้นะครับผม อ่านี่ระบบน้ำแล้ว ยิ่งน้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับรดมันชุ่มๆไปเลยนี่เห็นไหมทุกคน เปียกหมดเลยนะเปียกชุ่มเลยนะ อันนี้ล็อกนี้ผมรดเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาล็อกนี้เดี๋ยวก็จะไปปิดวาล์วตัวนั้นเพื่อยิงขึ้นข้างบนนู้นโตนะครับ อ่า ไปดูไหมทุกคน แต่ว่าผมกลัวมือถือผมโดนน้ำมากเลยทุกคน นี่แฉะแฉะเลยน้ำแฉะแฉะ รองเท้าใส่ไม่ได้เลยนู่นรองเท้าผมอยู่นู่นรองเท้าใส่ไม่ได้เลยนะครับมันแฉะนี่นี่นี่ เห็นไหม ต้องเดินลุยเลยอ่ะ มันเป็นหน้าดินแล้วพอโดนน้ำมันแฉะครับ สปริงเกอร์สปริงเกอร์ ไอ้สวยสวยสวย น้ำกำลังสวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปปิดตรงนี้แล้วก็จะยิงขึ้นไปนู่นนะครับ โอเคเดี๋ยวขอถือแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวโดนน้ำ อ่ายิงไปเลย ไม่รู้ว่าท่อจะหลุดอีกไหมนะเมื่อกี้ท่อหลุดทิ้งแล้ว เพราะว่าผมต่อไว้ตรงนั้นนะครับท่อมันหลุด เรายังไม่ได้ปิดก๊อกเลย นี่ปิดก๊อกเรียบร้อย กำลังยิงขึ้นมานะครับ นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มอเตอร์มันแรงน้อยนะครับผม หนึ่งจุดห้า แรงเองนะครับมอเตอร์แรงน้อยมากปั๊มหนึ่งนิ้วนะครับ ก็เลยต้อง ไล่อากงอากาศกันก่อนนะถึงจะมาได้เนี่ย มาแล้วหนึ่ง แล้วสอง โอ้เปียกเปียก ยิงไปเลย นี่ เนี่ยทุกคน เซลล์ใบมันตายนะล่างๆเนี่ยเซลล์ใบมันตายกับหมด เห็นไหมแต่ว่าข้างบนก็ใบเริ่มแก่ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นชุดต้นกล้าพันธุ์แตงกวานะครับ ที่ผมเอามาปลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรื่องสายพันธุ์ผมก็เอาพันธุ์ไหนก็ได้นะมาปลูกปลูกไว้ คือต้นผมมีผมปลูกไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถเอายอดเอาอะไรมาเสียบมาทำเอาเองได้นะครับ เรามีวิชามีอะไรอยู่ เราก็ทำสร้างเองได้นะครับ นี่ ดูน้ำออกนะครับ นี่ เนี่ยยิ่งยิ่งจะได้หัวแบบนี้นะยิงเข้าหาต้นเดียวเนี่ย ดีมากเลย ให้ชุ่มๆไปเลย ยิ่งดีนะครับ อันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยถึงนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยถึงอะไร ทุกคนเห็นไหมใบมันไหม้นี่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 ใบไหม้นะทุกคน ความร้อนนะครับ ต้นขาดน้ำแล้วก็โดนความร้อน โดนอย่างเยอะทุกคน เกือบทุกต้นนะครับผม อันนี้ผมตำขึ้นสแลนอะไรก็ไม่ทันนะครับผม เรารีบเอาต้นมาปลูกเยอะเกินนะครับ เรารีบเกิน ถ้าเกิดเราไม่รีบเกินไปก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ แบบเราเดินระบบน้ำตั้งไว้ก่อนนะทุกคน เดินระบบระบบน้ำไปเสร็จเรียบร้อยไว้ แล้วก็ เอาต้นมาลงนะครับ เอาต้นมาลงปุ๊บเราก็ยิงน้ำแบบใส่เลยนะครับ เราไม่ต้อง รีบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมปลูกต้นเสร็จหมดก่อนถึงมาเดินระบบน้ำทีนี้ต้นขาดน้ำหนึ่งวันนะครับผม รู้เลยครับว่าใบตกนะใบตกใบเหี่ยวเลยอะวันเดียว แต่ดีนะผมก็เร่งทำน้ำ ให้เสร็จให้ทันนะครับ ก็ได้ลดเลยก็ช่วยฟื้นขึ้นมา แต่ว่ายังดีครับต้นไม่ตายนะครับ แต่ก็นั่นแหละใบมันไหม้นะทุกคน จริงๆแล้วใบมาเต็มต้นนะครับผมก็เหลือแค่นี้เลย อุ๊ยเหี่ยว เปียกหมด รดน้ำทุกคน น้ำไปเลย ผมเปียกมารดน้ำทีไรเปียกทุกทีเลย นะ โอเคทุกคนก็ มีมีอะไรบ้างนะครับ อัปเดตให้ดูเท่าๆนี้นะครับ ก็ต้นค่อนข้างสวยอยู่นะครับ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมสาระความรู้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์สอบถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะผมทำคลิปเป็นรายละเอียดไปนะครับผมใครอยากให้ทำอะไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ